พวกมึงเลิกบ้ากันได้แล้ว มึงเลิกบ้า มึงจะเอาใช่ไหมสัตว์มึงจะเอาใช่ไหมมานี่ มานี่มานี่ มานี่ ลุกขึ้นมา นี่มานี่ มานี่ มึงลุกขึ้นมา กูบอกให้ลุกขึ้นมา มึงจะลุกไม่ลุกจะลุกไม่ลุก นะใช่ไหม มึงคิดว่ามึงอมตะไอ้สัตว์ ลองสักนัดไหมล่ะ
พี่สิงหาอย่า ถ้าพี่ฆ่าเขาพี่จะก่อเวรสร้างกรรมของเขาไม่หยุด อย่ายิงนะพี่สิงหา
หน้าอย่างมึงทำเชี่ยอะไรกูไม่ได้หรอก
พี่สิงหาอย่า
ไอ้สัตว์
อย่ายิงนะพี่
ได้ ได้ จอมขมังเวท ของมึงใช่ไหม
พี่สิงหาระวัง
เฮ้ย